เกิดมาเป็นคนทั้งที จงสร้างความดีฝากไว้ เป็นอนุสรณ์สืบทอดกันไป เกียรติศักดิ์จะมอบไว้แด่ตน บัลลังก์ บัลลังก์คน
คุณย่าสอนด้วยจิตอาสา ไม่คิดค่าบรรยายเลยทั้งสิ้น
นอกจากที่เหมือนกับว่าคนเราเนี่ยพอทำงานมาทั้งชีวิตแล้วน่าจะพักผ่อนนะคะ แต่คุณย่าเนี่ยยังต่อสู้
สิ่งที่คุณย่าทำเนี่ยก็คือให้เราให้ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน
จักระคือการรักษาโรคที่สามารถรักษาได้ทุกโรคจริงหรือ ความจริงที่ต้องพิสูจน์ สนับสนุนโดยน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ สั่งแม็กเดลิเวอรี่ สิบเจ็ด สิบเอ็ด
สวัสดีครับ รายการบัลลังก์คนดีคือรายการที่เราเชิดชูคนดีขึ้นสู่บัลลังก์ กลับมาพบกับชีวิตของคนดีผู้มีแบบอย่างที่น่าชื่นชม วันนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งชีวิตกับเค้าโครงชีวิตจริงที่ถ่ายทอดสู่บทละครเรื่องของขวัญจากคุณย่า พบกับชีวิตที่มีแบบอย่างที่ดีกับคนดีคนนี้ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นตัวอย่างที่ดี ทุกครั้งที่ไปสอน สิบห้า ปีย่าจะพูดถึงเรื่องจะเล่าถึงเรื่องพระเจ้าอยู่หัวว่าท่านเหน็ดเหนื่อยมากนะคะ ท่านไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร ท่านอยากให้ประชาชนของท่านอยู่เย็นเป็นสุข การทำกุศลต้องเลือกเนื้อนาบุญที่ดี คุณทำแล้วตลอดชีวิตคุณจะไม่เสียใจ ถ้าจะทำบุญกับมูลนิธิชัยพัฒนา ชีวิตคุณจะไม่มีความเสียใจว่าโอ้เงินที่ฉันบริจาคไปนั้นไปทำอะไร แต่พระองค์ท่านนำทุกบาททุกสตางค์ของเราไปช่วยเพื่อนร่วมชาติของเราทั้งประเทศค่ะ
คุณย่าเยาวเรศบุนนาค เรื่องราวของผู้หญิงที่ฝ่าฟันอุปสรรคทางธุรกิจมามากมาย เธอคือผู้หญิงเก่งที่ดำรงคงชีวิตด้วยความแกร่ง สู่ปัจจุบันกับชีวิตที่ขออุทิศกับชีวิตการแพทย์ทางเลือกอย่างจักระ การรักษาและการบำบัดโรค ชีวิตความเสียสละ การทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์เพื่อมอบเป็นของขวัญสู่สังคม โดยคุณย่ามีจุดเริ่มต้นในวัยเด็กที่ได้เรียนรู้ทุกอย่างและถูกถ่ายทอดมาจากครอบครัว โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อ แบบอย่างและแนวคิดการเลี้ยงดูที่ใช้ได้กับทุกครอบครัว
อายุวัณโณ สุขัง พลัง ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะ เป็นเด็กดีนะ
คุณพ่อคุณแม่คะ เดี๋ยวหนูไปสวดมนต์ก่อนนะคะ
อืมไปสิลูกไป <laughs> อุบายของพ่อนี่ดีจริงๆเลยนะ เนี่ยแกล้งบอกยายหนูว่ามองหนังสือไม่ค่อยเห็น
อืม
ยายหนูอะไรต้องอ่านหนังสือสวดมนต์ให้พ่อฟังทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้อ่านติดเป็นนิสัย
อืม
เราไม่ต้องชวนไปอ่านหนังสือสวดมนต์น่ะยายหนูก็ไปอ่านเองเลยอ่ะพ่อนี่เก่งจริงๆเลยอ่ะ
อืม เราอะจะต้องสอนลูกให้รู้จักสวดมนต์ไหว้พระ
อื
ทำบุญทำกุศลตั้งแต่เล็ก
ม
จะได้ซึมซับเป็นนิสัย แล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่นะ
เออ
ก็จะต้องทำให้ลูกดูก่อน มีอะไรเหรอแม่
พี่ล้วนมาหาท่าทางจะมีเรื่องเดือดร้อนอีกแล้วล่ะพ่อ
คือลูกผมโดนจับที่โรงพักไปมีเรื่องกับเขานะครับ ตำรวจให้หาเงินไปประกันตัวผมไม่มีเงินเลยครับช่วยผมด้วยเถอะครับ
พี่ล้วนพี่ล้วนไม่เป็นไร
ไม่งั้นลูกผมเสียอนาคตแย่เลยครับ ช่วยด้วยเถอะครับ ไม่งั้นลูกผมแย่แน่ ช่วยผมด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับใจเย็นพี่ล้วน
ครับผม ช่วยเถอะ
พ่อหาอะไรอยู่เหรอคะ
หาโฉนดอยู่ลูก
เอาไปทำอะไรเหรอจ๊ะพ่อ
ลูกชายลุงล้วนอ่ะเขามีเรื่อง ถูกตำรวจจับอยู่ที่โรงพักพ่อต้องเอาโฉนดเนี่ยไปประกันตัวเข้ามา
ทำไมพ่อต้องไปช่วยเขาด้วยคะ ทำไมลุงล้วนไม่ไปช่วยลูกเขาเอง
ก็เพราะลุงล้วนน่ะเขาไม่สามารถช่วยลูกชายเขาได้เขาเลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากเรา
แต่ลุงล้วนเขาไม่ใช่ญาติเราสักหน่อยนี่คะ แค่เป็นเพื่อนบ้านเราเอง
จำไว้นะลูก คนเราเกิดมาต้องรู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือคนที่กำลังยากลำบาก โดยที่เราไม่ต้องเลือกว่าเขาเป็นใครหรือเป็นอะไรกับเราหรือไม่ การที่เราช่วยเหลือใครสักคนให้เขาพ้นทุกข์ได้เนี่ยถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะลูก และที่สำคัญ การช่วยเหลือใครเราอย่าหวังผลตอบแทนเข้าใจไหมลูก
หนูเข้าใจแล้วค่ะพ่อ
ดีมากลูก เออจริงสิ พ่อจะถามเราหลายวันแล้วนะ หนูเรียนที่นี่จบแล้วหนูจะไปเรียนต่อที่ไหนล่ะ
อืม แม่ว่าหนูเรียนที่เบญจมาศหรือสตรีวิทย์ก็ดีนะ
อืม
โรงเรียนเขาก็ดีแล้วก็ใกล้บ้านเราด้วย
อืม
เออคือ หนูอยากเรียนที่โรงเรียนศึกษานารีค่ะ
อ้าว
ศึกษานารีโอ้โห หนูต้องข้ามเรือไปเรียนใช่ไหมลูกแล้วทำไมหนูไม่เรียนใกล้บ้านล่ะหึ
แน่ คงจะตามเพื่อนละสิฮะ
เอาเถอะเอาเถอะ หนูจะเรียนที่ไหนก็ได้นะแต่พ่อขออย่างเดียว หนูต้องตั้งใจเรียนนะ
จริงเหรอคะพ่อ ชัยโย
แล้วหนูต้องเป็นเด็กดีด้วยนะลูก
ค่ะ
เก่งอยู่แล้วลูกเรา
<laughs> นอกจากเรียนหนังสือหนูต้องสวดมนต์ทุกวันด้วยนะลูก รู้ป่ะ
ใช่อย่างที่พ่อสอนอะ
หนูต้องคบกับเพื่อนที่เรียนหนังสือนะ
ไปกินข้าว
บัลลังก์ บัลลังก์คนดี